ก็ไปเล่น
ทำไมคุณแม่ไม่ได้ไปกับลูก
แม่ไม่ได้ไปกับลูก
แล้วไปกับใครแม่ไปกับใคร
แม่ไม่ได้ไปกับลูก
แล้วลูกไปกับใคร
แม่ไม่ได้ไปกับลูก
ลูกไปกับใคร ลูกไปกับใครคะ
ลูกไปกับใคร
พอไปกับ daddy เปล่า daddy ก็ไม่ได้ไป
ดีดีดูนะ ดีดี
ปลาโลมาก็มีอะไร
ดีดีดูนะ
ใช่ตรงมาลีนมั้งนะ
ไหนลูก
นี่ไง
มีปลาโลมาด้วยเด็ก
โอ้มีปลาโลมามีโชว์ปลาโลมาด้วย
เขาก็ควรจะรวยนะแต่จริงๆแล้วว่าซาฟารีเวิลด์
ตอนที่ว่ามันสวยอ่ะ
ก็ครั้งที่แล้วมันก็ไม่มีคนอย่างนี้นะปกติ
นั่ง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 
แต่ทำไมอะ กิจกรรมขนาดเนี้ย
น้องพอระวัง
อืม คนไม่ค่อยมา
มันทิ่มตานะลูกระวังกระ
ดีดี
ไม่แล้วต่างชาติมาเยอะมากนะเพราะต่างชาติคิดว่าที่นั่น
เราดูตรงไหนอ่ะ ดีดีเราดูตรงไหน
รอบที่เราที่เรามากันคือก่อนล็อกดาวน์ใช่ไหม
ตอนนี้
ดีดี
เนี่ย daddy ขอดูก่อนสิ daddy
ตอนนั้นล็อกดาวน์แล้ว
ดีดีเราดูตรงไหน
ล็อกแล้วเหรอ
เราอยู่ตรงไหน
กาญจนบุรีอ่ะมัน
เดี๋ยวนะ
red zone ปะ
เดี๋ยวไม่เป็นไม่เป็น
มันมีสวนสัตว์
มันไม่ได้เล็กแค่
น่าไป
ไปดูนะปอ
ชลบุรีระยอง
ไอ้ที่ให้ออกไปบนแล้วก็
เราควรจะไปนอนที่นั่นกันเอาจริงๆแล้ว
ที่ให้ยีราฟไง
เฮ้ยอันว่าเขาใหญ่ดีกว่าหรือหัวหินดีกว่าวะ
ใช่
นี่ไง
กาญจนบุรีมีของให้ดูเยอะมาก
ตอนดีเบอร์
แต่มันโรงแรมมันน่าจะโทรม
นี่ไง
ไม่เดี๋ยวพี่แนะนำให้
เห็นแล้วมันเหลือ
โซนจากการเดียวกัน
มีคนไปอยู่เยอะ
แค่มันเหลือ
อะไรนะครับ
มีไฮโซก็มี
ไอ้อะไร X2 อะไรวะ
เฮ้ยไม่ใช่
เราอยู่ไหน
มีอีกเดี๋ยวถาม
เราอยู่ไหนไงไอ้ที่พูดเราอยู่ไหน
ถามถาม
เดี๋ยวให้ daddy ดูก่อน daddy หาไม่เจอว่าเราอยู่ไหนลูก
เราอยู่ไหน
เราอยู่ไหน
daddy ว่าเราอยู่นี่นะลูกเราอยู่นี่
ต้นช่วยน้องดูซิเราอยู่ไหน
เราอยู่ตรงนี้เราวนๆอยู่ตรงนี้ลูก น้องพอมาช่วยหา daddy หาฮิปโปดีกว่า นี่เขาบอกว่าใน
เดี๋ยวหันมาทาง
น้ำมีฮิปโป
เดี๋ยวหันมาทางนี้
มีเห็นฮิปโปไหม
หาฮิปโป
ตัวในลูกเขาบอกมีฮิปโปอยู่ในน้ำ daddy ต้องหาฮิปโปให้เจอก่อน
ต้องหาที่ปอถ้าเจอ
อยู่ในน้ำ
หนึ่งในน้ำทางนี้พอไม่ใช่หาในกระดาษนู่น
เขาดำน้ำอยู่ลูกเขาดำน้ำอยู่
นู่น
ไหนเจอไหม
มีบุ๋ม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 อยู่
หาฮิปโปสิ
พอดูฮิปโปดีกว่า
โอ้อยู่นู่นอยู่นู่น
โอ้เห็นแล้ว
อยู่นู่นน่ะโผล่มา
นู่นนู่น
เห็นไหมเขาโผล่มาหูน่ะอยู่ตรงนู้น
ไหนอะ
นู่นไง
อยู่ข้างหน้าน้ำตกอ่ะนั่นไง
เอาได้ไงแน่นอน
ว้ายขึ้นมาแล้
ลุกขึ้นมากันเต็มเลย
ว โอ้เล่นน้ำกันมันเลย
น่ากินไหมหมูพะโล้
พี่ปอ
ฮิปโป โอ
น่ากินไหมลูก
้ ใช่ฮิปโปไหมที่มันวิ่งเร็วมากอ่ะ
โอ้
ใช่ไหม
ข้าวขาหมูอะลูก
แล้วขาหนูอ่ะ
ข้าวขา เออ
อ่านดูก่อน
มันดูอ้วนดีจังเลยอ่ะดูผิวข้าวขาหมู
อ่านดูก่อน
นั่นลูกมันใช่ไหมน่ะ
ใช่ลูกมันตัวเล็ก
เหม็น
เหม็น เหม็น
ปีปีเดียเหม็น
ไปดีกว่า
ว่า
เหม็น ปีปีปีดีกว่าไม่เหม็น
โอเคได้เลยแต่ดีไม่ได้กลิ่นเลยเอ๊ะจมูกฉันไม่ได้กลิ่นเลย
อืม เอ้ยตายแล้ว
อยู่แล้วเหม็นจะแย่อยู่แล้ว
ต้น ต้นพี่อ่านไม่ได้กลิ่นอะไรแล้ว
เลือดหุ่นตรงไหนไง
น้องพอมันมาใกล้เราแล้วดูสิมันมาตรงนี้นะนี่เดี๋ยวดีก็ตรงขึ้นไปเห็นไหมใช่ไหม แล้วเขาเลี้ยวขวานี่ไงตรงเข้าไปแล้วเลี้ยวขวาเหมือนตรงนี้เลยเห็นไหมลูก เห็นไหม
แน่แน่น้ำพี่ปอหนูตรงนี้ ไง มันเราหนูตรงนี้อ่ะ เราหนูตรงนี้
แล้วเดี๋ยวนี้จะเลี้ยวขวาไปนะเราก็จะตรงไปแล้วเราก็จะเจอหมีแล้วเราก็จะเจอนกยูง ไปหานกยูงไหม
ไปหา
ไปหานกยูงดีกว่าป่ะ
น้องยูดี
อ๋ออ๋อ
งั้นเดี๋ยวดีพาไปหานกยูงนะ
กว่า
bye bye โอ้โหน้องพอเสียงโอ้โหเดี๋ยวดีจะแตก
พอ
ฮิปโปครับ
พอ นี่มองทางนี้
ดี
นี่เราอยู่นี่ลูกนี่อยู่นี่เราอยู่นี่
เราดูไหน
อยู่นี่ครับ
ทำไมมันดำน้ำได้นานจัง
ดี เรา
นี่นี่นี่
ดูกับพี่ปอตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้มันอยู่นี่ซาฟารีพาร์ค
นี่มันแปดอะไรมัน
อุ้ยเขาเลยเราไปแล้วลูกเดี๋ยวดีขับไปด้วยเลยดีกว่า
แปด นั่นก็คือ
แดดดี้เขาตื่นเต้นมากลูก
ดูนี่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 น้ำอยู่ตรงนี้
แดดดี้เขาไม่เคยเห็นฮิปโป
อุ้ยเขาล้างตัวอยู่ลูก
เขาทำความสะอาดตัวเขาอยู่ลูก
เอ้ย
เหมือนเวลาอาบน้ำแล้วน้องพอต้องถูสบู่อ่ะ
รถผ่านแล้วรถผ่านทำไง
เสียงตลก
ดูรถ
เด็กโซเชียลจริง
ดูรถ
อยากดูรถ
ลูกจะตื่นเต้นกับรถมากกว่าสัตว์
ใช่ใช่
ไม่ อยากซื้อรถลูกทำอาหาร
โอ๊ยทะเลทะเลทะเล
อ๋อ
บ๊ายบายรถข้างๆบ๊ายบา
ตั้งแต่โควิด
ห้ามขับรถให้นั่งรถกอล์ฟ
ย บ๊ายบายกันใหญ่
ไม่ใช่รถกอล์ฟ
แล้วต้นก็นั่งเมื่อวานนั้นไปกับเพื่อนแล้วก็รถกอล์ฟหมดตอนปีใหม่ก็เลยคุยกันว่าคือรถกอล์ฟไม่น่าจะติดโควิดมากกว่าเดิมป่ะ
เด็ก
นั่นน่ะสิ
เขาไปจับ พวงมาลัยแล้วก็นั่งซ้อนกัน
เออจริง
แต่ตั้งแต่โควิดแต่ห้ามรถส่วนตัวเข้า
โอ้โหตายแล้วลองดูรถขบวนสิ ฮะ นี่มันคืออะไรในประเทศชาติ
มา
มาอีกบ๊ายบายกันมาแล้วมาแล้วมาแล้วบ๊ายบาย
รถเขียวเลิศมากรถเขียวเลิศ
แล้วขับผ่านอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ขับก็ได้เดินก็ได้
คือ bye bye สัตว์หรือ bye bye รถลูก
บ๊ายบายคนเด็กในรถ
ขับแล้วก็ไปจอดแล้วก็เดินลงรถ
เด็กสังคมเด็กสังคม
เด็กสังคมโซเชียลมาก
เขียวดีมาก
นั่งดูรถ
อยากดู
อยากดูรถน้องพอจ้ะที่มาสวนสัตว์หนูอยากดูรถเลย
พาไปโชว์รูม เออน้องพอน่าจะไปเขาเขียวน่าจะถูกกว่านี้เยอะเลย
สนุก
ต้องรอโควิดค่ะ
สนุกมาก
วิตัวอะไรร้องอ่ะ
นี่ไงเท็กซัส
เออจริง
เปล่า
ไม่สนุกมากไปกันมะ
เฮ้ยกวางน่ารักมาก
ไปสิ
ตอนนี้ไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันปิดนะ
เช็คก่อน
ตอน
ไม่ปิด
มันเปลี่ยนเป็นให้นั่งรถกอล์ฟเท่านั้นไงที่มัน
รถกอล์ฟโอเค
น่าจะน่ากลัวกว่า
ไม่น่ากลัวเลย
แล้วมันก็ร้อนด้วย
ว้ายน้องพอเสือมัน
แต่มันทำไม
พื้นมือกันอยู่ลูก
มันคือ
รู้ไม่รู้ที่อะไรบ้างเหรอ
นู่นนะเป็ดเสือคงอยากกินเนาะ
เออ
พอเสือเยอะมากเลย
สองคนนี้ตัวใหญ่มาก
น้องพอบอกป้าโตกับพี่ต้นซื้อไปที่บ้านไหมเอาไหม
อย่าพูดนะ
ที่เป็นชาวบ้าน
ใช่เดี๋ยวพี่ต้นซื้อสองตัว
เอาไหมน้องพออยากให้ซื้อไปที่บ้านไหม
เดี๋ยวมันกัดอ่ะ มันกัดฉันหมดเลย
อุ้ยตัวนั้นมันกระโดดขึ้น
เขา
อ่ะ
มาแล้ว
บอก
ยังคิด
น้องพอ
พี่ต้นหน่อยบอกพี่ต้นอย่าซื้อนะ
ยังไม่หมด
พี่ต้นอย่าซื้อนะ
แต่ที่นะ
น้องพอว่า
อย่าซื้อนะ
เลี้ ยง
ที่
มีชี้เลยอย่าซื้อ
ซื้อเอาไปไว้กับพี่เบลลี่ดีไหม
มันอะไรเดี๋ยวมันกัดที่มันเลย
บอกสิอย่าซื้อ
แต่ที่
ไม่บอกค่ะไม่ไม่ต้อง
ต้น
น้องพอเรียกเขาไหมแต่นี่เปิดกระจกให้เรียกไหม
มันจะกระโดดมาได้
เปิดไหมเปิดกระจกนะน้องพอตะโกนเรียกนะน้องพอเรียกนะ
ได้ดู
เฮ้ยเขาไม่เปิดสิงโตอ่ะนี่มันกระโจนเข้ามาได้นะดี
แล้วเปิด
น้องพอเรียกเร็ว
เขาไม่เปิดสิง
แล้วเปิดตรงจ๋าด้วยไง
มันไม่เปิดทั้งตัวเองอะ
พอดีอยากมีเมียใหม่ น้องพอดูสิ
แล้วคันนี้ด้วยป่ะ
ระวังนะไม่มีใครจับหลังนะทรงตัวเองนะเข้าใจไหม
แกง
พอพูดว่าทรงตัวเองเอาเลย
น้องพอนกยูงนกยูง
นกยูง
น้องพอช่วยเด็ดดีหานกยูงนะ
นกยูง
ทำอยู่ดีรถหายไปหมดเลย
จริงทุกคนไม่ตื่นเต้นกับนกยูง
อันนี้แบบฟอฮันไหน
เปิดไฟเหรอ
อาหาร ไปที่ดู
อย่างเงี้ย
ไปที่ดู
ไม่มีอะไรไม่มี
เรือซาฟารี ที่สุดแล้วเป็นสัตว์ที่มหัศจรรย์
มันหน้ากลาง
พี่จ๋าบอกห้ามเลี้ยง
ทั้งหาง
พี่จ๋าบอกไฟจะไหม้บ้านเนี่ย
ต้องตกใจอ่ะ
มันสวยมากเลยอ่ะ
สีแบบมหัศจรรย์เนาะ
แล้วน้องต้องตกใจที่กล้องกล่องปีก
กางหางให้พอดูหน่อยบอกสิครับ
มาหางให้เราหน่อย
อุ้ยเขาร้อง
อุ้ยอุ้ยร้องเรียกน้องพอแล้ว
เขาเรียกน้องพอแล้ว
กางหางกางลำ
แต่เขาไม่น่ากางหางตอนเขายืนอยู่บนหินนะ น่าจะต้องลงมาอยู่บนพื้นก่อนนะลูก
กลางหางอ่ะต้องตกใจ
เฮ้ยเขามีนกใหม่มาด้วยอ่ะ เขามี golden conure ด้วย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ฝั่งนู้น
นกยูง นกยูงกลางหน่อยสิ กุ๊กกู
มันดูคนอื่นเขาดูไม่ตื่นเต้นกับนกยูง
กุ๊กกู
กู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 
กุ๊กกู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 
กูกู
กูกู
กู
กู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 
กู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 
กู
มองนะ
สวัสดีนาย นี่ตัวผู้นะเป็นผู้ชายนะลูก กลางไหมอ่ะกลางหน่อยดี เร็ว1 2 3สะบัดตัว
โควิดโควิด พี่ต้น พี่ต้นมา พี่ต้นเวียนหัวเลย
มันไม่กลางมันไม่กลางทางนี้ มันไม่ลำแพน
น่ะมองนะมันมองนะ
มันหล่นเลย
ยังไงอ่ะ
ทำไมมันหล่นอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยนกอีมู
กระดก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 
เขาสารเลี้ยงนกอีมูนะลูกช่วยให้เกียรตินกด้วยลูก สนใจ
ระวังลงโดนพี่ต้น
น้อง น้องพอระวังกระดาษมันบาด มาเลย
เออแล้วมันว่าไงมันว่าไง
เอาไปเจอก่อน
แล้วเขาตอบว่าไงคะ
เขาตอบว่าไง
เดี๋ยวจะแบบ เดี๋ยวจะแบบ
แล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวจะแบบ
เอาจ้ะ
เดี๋ยวก่อน
จ้า
ไม่รู้ใช่หรอ
กระทิงงงเลยลูกกระทิงงง
กระทิงกินอะไรครับ
กระทิงกินอะไร
ว้าย จับภาพได้พอดี
กระทิงตกตึก
ตกถังขยะ
How are you doing?
เขา connected จะตกใหม่เหรอลูก
จะตกไหม
ตึกตึกตึก
พาพูดกับกระทิงหน่อย
bye bye ก่อนเร็ว bye bye พี่กระทิงเร็ว
ก็เป็นเราก็
น้องพอครับ
อุ้ยเขายาวมากเลยน้องพอ
โอ้โหกระทิงน่ากลัว
มีขาย อะไรมีขาย
อีโวเทส
ที่ไหน ขายใน Facebook ประเทศไทย แล้วใครจะเลี้ยงมันที่หลังบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
ต้นไง
อุ้ยเป็นคนแบบต้องมีหนักกว่าต้นอุ้ยบางคนเลี้ยงแพนด้าแดงเลยเนี่ย
โอ้
คู่ละ3 ล้าน
ทำไมมันสั่น
ที่ทุกคนแทนที่ทุกคนจะโอ้พ่อทุกคนนะ
ไอ้พอ กลัว
สนุกกับถังขยะน้อยๆนะ
ไม่ดูกวางเลยอ่ะ กวางเต็มเลยเนี่ยเป็นพันๆตัวเลย ไปต่อไม่รอ เอานี่แหละ
ว้าวว้าว
หนูต้องต่อดีๆนะ
ว้าวว้าว
พอดูลูกยีราฟตัวนิดนึงเอ้ยไม่ใช่ลูกยีราฟลูกกวางตัวนิดนึง
อันนี้ไม่รู้อันนี้ตัวแล้ว
ฮะ
มันพากวางเล็กนี่เนื้อทราย
มันกินอะไรเนี่ยกินพลาสติกนะ อย่ากินพลาสติกนะโยนพลาสติกไปเลย
กินอัลมอนด์คุกกี้ไหม ถามว่าเด็ก
ป้าเห็นสิงโตแล้วป้าเห็นสิงโตแล้วดู
พูดกับพี่สิงโตเร็ว
ดูไปจากมือกับไปจากมือ
บอกพี่สิงโตว่าอะไรลูก
ดูจับลิง
ฮะ
แรดต้องอยู่กับลิง
เขาต้องเห็นในการ์ตูนหรือในหนังสือสักเล่มหนึ่งแรดอยู่กับลิง
ต้องดูนะกระดูเนี่ย
มันอยู่กับบาบูนอ่ะ
มันดูบูดิ
ลิงบาบูนอ่ะ
ลิงบาบูเนี่ยต้องดูกับลิงอ่ะ
แต่วันนี้ตรงนี้มัน
แรดต้องอยู่กับลิง
ดูบาบูเนี่ยบาบูไม่ต้องขับรถ
ลิงบาบูนขับรถไปอีก
แล้วรถก็มีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอ่ะ
เขามากัน4-5 โมงอย่างนี้แหละ
คือว่าคนเบื่อกันจนจะ
ซิ่งไปเลยซิ่งไป
ที่บอกว่ามันมี วิ่งหนูในท่อ แล้วหนูมันน่ากลัว
มันน่ากลัวเลย
มันน่ากลัว
ไม่น่ากลัว
หาหน้ากากก็มันเดี๋ยวมาห้ามเข้า
อุ้ยม้าลายตกใจ โอ้โหเยอะจริง
เยอะมาก
เลี้ยงม้าลาย
อาหารเยอะ
พี่อันก็
มันมีขาย
แต่รู้ไหมว่าม้าลายมองเห็นแค่5 เมตร
ลิงอ่ะ
ม้าลายเป็นสัตว์ที่ตาสั้น มันเลยเป็นสัตว์ที่ตกใจแล้วต้องอยู่รวมกัน เหตุผลของการเป็นม้าลายก็เพื่อพรางตาให้คนไม่รู้ว่ามันมีเยอะมีน้อยหรือมีกี่ตัว
เอาไปเล่นไปมันมีขาย
เอาไป
ไทยมันขายทุกอย่างเลยนะ ยีราฟยังมีขายเลยพี่
มีตัวเล็กอะน่ารักอะ
ยีราฟไม่ผิดหรอ
ตัวนึงกับ
ลูกม้าลายเยอะ
แต่ก่อนนะแต่ทุก
กับ
เลี้ยงกันเลยอ่ะ
กับ
อาจจะไม่มียีราฟมันเลี้ยงสัตว์แปลกๆหมีอะไร แต่หลังๆมันมีกฎหมายใหม่ก็เลย
กับลิงอ่ะ
ขนาดนกก็ยังไม่มี
ลิงก็บาบูนลิงบาบูนลิงมันชื่อบาบูนบ้าใน
อีวัวเท็กซัส
ลูกมันเยอะนะ
ใน Lion King อะ Lion King อะ
พอดู
ลิงบาบูนอยู่ในนั้น แล้วก็